ชาวลัคนาราศีมีนในดวงชะตาของท่านนะครับ นะ สิบหก กุมภาไปจนถึงปลายเดือนนะครับดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นะครับวาสนาของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับนะวันนี้ผมก็มากับน้องเฮงเฮงอีกแล้วนะครับนะก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับกับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ เป็นจังหวะของดวงชะตาคุณจะมีโอกาสที่ดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการงานคุณอาจจะได้เจอมิตรเจอ connection เจอเครือข่าย เจอกลุ่มเพื่อนฝูงหรือมีเหตุการณ์ให้มีการได้ connection ใหม่เครือข่ายใหม่จากงานหรือจากกิจกรรมที่คุณดำเนินไป เป็นช่วงที่คุณนั้นจะถูกสนับสนุนช่วยเหลือนะครับในกิจกรรมต่างๆชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสเกิดโชคทางการงาน หมายถึงว่างานบางงานที่เคยมีปัญหามันอาจจะมีการเปลี่ยนมันอาจจะมีการแก้ปัญหาได้ดีนะครับหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่คุณดำเนินงานดำเนินต่างๆจะมีโอกาสเป็นไปในทางที่ดีคุณจะถูกเกื้อหนุนช่วยเหลือนะครับศัตรูจะกลับมาเป็นมิตรจะแพ้ภัยนะครับหรือว่า มีโอกาสติดต่อมาจากคนที่สร้างปัญหาหรือคนที่คุณไม่ค่อยชอบนะครับนะแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนจะมีโชคทางการเงินเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ทางการงานทางการงานด้วยนะครับมีโอกาสมีโชคทางการงานนะครับกิจกรรมต่างๆที่คุณจะหยิบจับในช่วงนี้จะเป็นไปในทางที่ดีเช่นคุณอาจจะได้ลูกค้ารายใหม่ นะได้ลูกค้ารายใหญ่นะหรือว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ลูกค้าใหม่ หรือว่ามันมีโอกาสในการค้าขายในการทำเงินหรือช่องทางและโอกาสในการสร้างลาภผลสร้างผลประโยชน์ต่างๆเข้ามาด้วยนะครับ ช่วงนี้ต้องระวังคดีความหรือว่ามันแปลว่าตัวคุณมีโอกาสเช็คสุขภาพหรือนึกถึง สุขภาพของตัวเองมากขึ้นจากที่ไม่เคยนึกอาจจะได้นึกขึ้นอะไรลักษณะนี้นะครับ เป็นจังหวะที่ต้องระวังอาจจะมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่อง การแก้ปัญหาบางสิ่งนะครับเหมาะเหมาะแก้ปัญหาในช่วงนี้แก้ปัญหางานแก้ปัญหากิจกรรมนะครับเหมาะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆบุกเบิกสิ่งต่างๆที่ยังไม่เคยถนัดหรือยังไม่ได้ทำนะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับเป็นจังหวะของดวงชะตาจะมีโชคจากเพศตรงข้าม เช่นได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือมีเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือหรือถ้าได้ลูกค้าได้คู่ค้าควรที่จะเป็นเพศตรงข้ามจะดีกับดวงชะตาการติดต่องานกับเพศตรงข้ามการคอนเน็กกับเพศตรงข้าม ต่างๆจะเกิดเรื่องราวที่ดีจะมีโชคความโชคดีต่างๆเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวหรือหุ้นส่วนนะครับก็ได้นะหรือว่าท่านใดทำงานร่วมกับคู่กับคนรักเจอสิ่งที่ดีบางท่านมีตัวเลือกมีคนมาชอบนะครับ ดวงชะตาบอกว่ามิตรภาพเก่ามีโอกาสหวนกลับมาให้ได้เจอเจอหรือคิดถึง นะครับแล้วก็เป็นจังหวะของดวงชะตาที่มีโอกาสได้หนังสือได้ตำราได้เอกสารหรือดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารบางสิ่งนะครับแล้วสำเร็จใบอนุญาต นะครับหรือเอกสารดำเนินการใดๆเกี่ยวกับเอกสารสำเร็จมีความโชคดีเกี่ยวกับการขีดการเขียนการเซ็นหรือการเอกสาร ดวงชะตาบอกว่านะครับ ดวงในช่วงนี้นะครับเลขอายุบ้าน เลขพศ เกิดของแม่คนรัก จะให้โชค เลขที่เกี่ยวข้องกับ รถยนต์มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยนะครับจะออกสลากนะครับ ในช่วงนี้นะครับแล้วก็แต่ชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ระวังเหตุแห่งการปะทะอารมณ์ร้อนนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตา การมีเรื่องหุนหันพลันแล่นเตะนู่นชนนี่กล้ามเนื้ออักเสบหรือว่าอยู่ดีมีรถขี่ปาดหน้า นะครับมีคนที่ทำให้คุณจุกจิกใจก็ได้นะครับมีคนมาก้าวก่ายขวางหูขวางตา คือคุณขับรถอยู่ดีๆเนี่ยคุณจะต้องระวังนะครับอาจจะมีคนมาปาดหน้าทำให้โมโหได้นะครับหรือว่ามีคนใกล้ตัวในสำนักงานออฟฟิศเนี่ยทำให้คุณโมโหได้ง่ายนะครับช่วงนี้พยายามอย่าปะทะกับใครก็แล้วกันเพราะว่าปะทะแล้วมีแต่เรื่องเสียหายนะในช่วงนี้นะครับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับการจรลีไกลถิ่นไกลอำเภอไกลจังหวัดเกิดขึ้นนะครับการต้องระวังเกี่ยวกับดวงตาเจ็บตาตาผ้ามัวแม้กระทั่งการใช้ดวงตาที่จะมากขึ้น ต้องรักษาสุขภาพตาให้มากนะครับระบบสูบฉีดเลือดระบบหัวใจกระเพาะอาหารต่างๆระบบลมแก๊สในกระเพาะเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาเป็นจังหวะของดวงชะตาที่ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับคุณจะได้ของที่พึงพอใจทางจิต คุณจะได้แต่งตัวที่ไม่ค่อยได้แต่งนานๆคุณมีโอกาสได้เสื้อผ้าได้หน้าผมได้เครื่องประดับใหม่บางท่านได้ไปเช็คสุขภาพตัดผมหรือว่ารวมไปถึงว่า เป็นช่วงจังหวะที่อุปกรณ์บางอย่างที่มันพังคุณมีโอกาสจัดการซ่อมแซมมันนะครับ เหมาะที่การซ่อมแซมปรับปรุงร้านสำนักงานออฟฟิศนะครับต่างๆด้วยการติดต่องาน กับต่างประเทศการติดต่องานทางไกลการติดต่องานกับผู้หลักผู้ใหญ่ยังเป็นผลดีนะครับแต่ว่าช่วงนี้ระวังคุณเนี่ย ถูกเอาเรื่องราวลบๆเนี่ยไปนินทาไปว่าร้ายไปซุบซิบนินทาได้ง่ายนะครับมีคนพร้อมที่จะทำลายชื่อหรือว่าทำให้คุณเสียชื่อได้ง่ายในช่วงนี้นะครับต้องระวังการถูกเลื่อยเก้าอี้รวมไปถึงว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะมีคน ไม่ชอบในกิจกรรมที่คุณดำเนินไปนะครับมีคนไม่ชอบคุณอยู่ นะครับคุณความดีบางทีคุณอาจจะอับแสงบางทีคุณหวังดีกับใครเขาคิดว่าคุณประสงค์ร้าย นะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะ ถูกเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณความดียังไม่ปรากฏนะครับอาจจะอับแสงนะครับนะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ศาสตร์ใหม่ หรือการพัฒนาต่อยอดชีวิตการเรียนรู้ชีวิตการเรียนรู้ทางจิตแม้มีภาวะเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งๆเกิดขึ้นบ้าง นะครับบางทีก็ขยันก็ขยันมากขึ้นนะครับเบื่อเบื่อก็เบื่อเบื่ออยากอยากนะครับ จะหยิบจะทำอะไรต่างๆก็ต้องรอบคอบให้มากอยู่นะครับนะในดวงแต่ว่าในดวงชะตาเนี่ย จะเสียเงินไปกับงานเสียเงินไปกับการติดต่อระยะสั้นการเดินทางไกล เหมาะที่จะเสียเงินไปกับการศึกษาการเรียนรู้นะครับจะเกิดสิ่งที่ดีท่านใดทำกิจกรรมต่างๆที่อยู่เบื้องหลังผู้อื่นอยู่บนความสำเร็จของผู้อื่นโดยคุณอยู่เบื้องหลัง หรือธุรกิจออนไลน์ธุรกิจไม่มีหน้าร้านธุรกิจลับๆหรืองานที่ต้องแก้ปัญหาให้ผู้อื่นยังเกิดสิ่งที่ดี ทำอะไรต่างๆมักมีส่วนแบ่งหรือเวลาได้มาต้องมีส่วนแบ่งแบ่งให้แฟนก็ได้ นะครับหรือว่าแก้เคล็ดนะครับนะคือไม่ได้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับนะอาจจะมีได้มาแล้วก็ต้องเสียออกไปนะครับนะช่วงนี้รายจ่ายอาจจะค่อนข้างเยอะแต่ชาวลัคนาราศีมีนที่ รอเงินจากต่างประเทศรอเงินจากงานเก่าหรือรอเงินรอการช่วยเหลือทางการเงินรอติดต่อต่างๆเกี่ยวกับการเงินจะมีมุมที่ดีแต่ช่วงนี้การเงินคุณจะขยับตัวไปในทางที่ดีนะครับ นะแล้วก็ ดวงชะตาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ท่านใดที่รอเงินจากสถาบันทางการเงินสถาบันทางการศึกษารอเงินจากต่างประเทศ นะตรงนี้ก็จะได้รอเงินจากมิตรสหายเพื่อนฝูงนะครับญาติอะไรเงี้ยก็จะได้นะนะครับแล้วก็ ดวงบอกว่า ช่วงนี้นะครับ มีหัวคิดลงทุนมีหัวคิดค้าขายมีหัวคิดในการทำอะไรต่างๆบุกเบิกสิ่งต่างๆช่วงนี้นะครับนะชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยไปพัฒนาไปสร้างสรรค์โอกาสนะครับคุณจะเกิดโอกาสที่ดีแน่นอนหลังอีกไม่กี่เดือนนี้ดาวพฤหัสบดีจะโคจรทับจุดเกิดในรอบ สิบสอง ปีเสาร์เป็นเกษตราธิบดีในรอบ สามสิบ ปีเกิดเรื่องราวที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีมีนแน่นอนหลังจาก แปด เมษายนไปแต่ในช่วงนี้นะครับชาวลัคนาราศีมีนจะมีโชคจากการคลี่คลายหนี้สินการคลี่คลายปัญหาอุปสรรค การขจัดปัดเป่ากับเรื่องราวต่างๆที่เป็นอุปสรรคนะครับแล้วก็ช่วงนี้ เจ็บป่วยเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเจอหมอรักษาได้นะครับจากนี้ไปนะนะครับแต่ว่าอย่าไปเชื่อมากถ้าหมอวินิจฉัยไม่ดีมากนะ นะครับแล้วก็ดวงยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ แล้วก็ดวงชะตาเนี่ยต้องระวังการเจ็บป่วยสุขภาพ ให้มากด้วยนะครับดูแลสุขภาพอวัยวะบางส่วนอาจจะใช้งานหนักนอนดึกนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตา เป็นจังหวะของดวงชะตาที่ชาวลัคนาราศีมีน นะที่รอดำเนินการใดๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินคอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงานหรือสังหาริมทรัพย์บ้านรถรถนะครับหรือว่าหลักทรัพย์ยวดยานพาหนะต่างๆจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีในช่วงจังหวะนี้นะครับ นะนี่คือดวงชะตาของคุณนะครับชาวลัคนาราศีมีนก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามทำอะไรช้าๆลงหน่อยระวังเตะนุ่นชงนี่ของแหลมทิ่มตามเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขับรถเฉี่ยวชนได้ง่ายนะ นะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ ลืมลืมเลขนำโชคก็สี่เจ็ดสามหกหนึ่งห้าแปดศูนย์แปดเก้านะครับ นะชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ